นิทานอีสปเรื่องหนูกับพังพอน พังพอนกับหนูต่อสู้กันจนทำให้เกิดการนองเลือดอยู่เสมอและพังพอนเป็นฝ่ายได้รับชัยชนะมาตลอด เหล่าหนูคิดว่าสาเหตุที่ทำให้พวกมันพ่ายแพ้ต่อพังพอนก็คือ พวกมันไม่มีผู้นำที่แข็งแกร่งมาบังคับบัญชาและการที่พวกมันขาดวินัย ดังนั้นพวกมันจึงเลือกผู้นำจากการสืบเชื้อสายความแข็งแรง สามารถให้คำปรึกษาและมีความกล้าหาญในการต่อสู้เพื่อจะได้มีจอมทัพมาจัดระเบียบและพัฒนาการต่อสู้ของกองทัพหนูให้ดีขึ้น เมื่อมีการเลือกผู้นำเสร็จแล้วเหล่ากองทัพหนูจึงทำการฝึกฝนพวกตนและประกาศสงครามกับพังพอน แม่ทัพหนูที่ถูกเลือกมาใหม่นำฟางข้าวมาผูกไว้ที่หัวเป็นมงกุฎเพื่อให้กองทัพหนูของมันสังเกตเห็นได้ชัดเจน หนูแพ้ราบคาบตั้งแต่การต่อสู้ยังไม่ได้เริ่ม พวกมันวิ่งหนีเร็วสุดชีวิตเข้ารูของพวกมัน แต่แม่ทัพหนูกลับไม่สามารถเข้ารูได้เพราะมงกุฎฟางที่สวมอยู่บนหัวของมัน มันจึงถูกพังพอนจับและกินในที่สุด นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เกียรติยศยิ่งมากเท่าไหร่ อันตรายยิ่งมากเป็นเงาตามตัว